ผ่าซีกเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดฟางนะคะ นี่ตะมุตะมิน่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปทำอะไรคะ ทำซุปเห็ดฟางค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปลงหม้อกันเลยนะคะ เอาเห็ดใส่หม้อไปเรียบร้อยแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเอาตะไคร้กับใบแมงลักมาใส่นะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเราได้มาเราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้งตะไคร้และใบแมงลักค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวให้เห็ดสุก เราจะมาปรุงรสทีหลังนะคะ ระหว่างที่เรารอเห็ดสุกนะคะ เราก็มานี่ค่ะ ล้างต้นหอมผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีที่เราซื้อมานะคะ มัดละ 10 บาท ได้เยอะมากๆ นี่คือใส่เป็นเครื่องแล้วก็กินกับเป็นผักสดได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราล้างเอาเท่านี้ก็พอค่ะ กินไม่หมดนะคะ ล้างเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเลือกเอาไปหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อจะใส่เข้าไปในซุปเห็ด ก้อยเห็ด ลาบเห็ดของเรานะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกค่ะ <laughs> หลายชื่อเลย นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีหน้านี้ได้เยอะมาก 10 บาท ใส่ครั้งเดียวไม่หมด เดี๋ยวเราไปหั่นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราหั่นเสร็จแล้วต้นหอมผักชีนะคะ รอใส่เป็นเครื่องปรุงลงไปในซุปเห็ดของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูในหม้อกันค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรตอนนี้ มาดูกัน ว้าว เดือดผุดๆแล้วค่ะ ใกล้จะได้กินแล้ว เดี๋ยวเราจะลองคนดูนะคะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วค่ะ หอมเลยทุกคน โอ้โห เห็นไหมคะ เห็นเห็ดไหมคะ นี่ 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 นี่ยังไม่ปรุงนะคะ น้ำออกเยอะมาก เดี๋ยวรอต้มสุกอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาปรุงรสกันค่ะทุกคน ฟังแต่เสียงเดือดก็เป็นตาแซ่บแล้วค่ะ นี่ ต้มเห็ดเฮาสุกได้ที่แล้วจ้า สุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ เราจะใส่อะไรบ้างคะ ข้าวคั่ว พริกป่น ปลาร้า ผงชูรสนะคะ ปรุงรสตามชอบใจ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ คนเลยค่ะ แล้วเรามาชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า มาชิมน้ำมันดูค่ะ ว่ามันจะอร่อยไหม ไปชิมกันเลย อร่อยแล้วค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้เลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ เทลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขลนค่ะ ผู้ไทยว่าขลน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาซุปเห็ด ก้อยเห็ด ลาบเห็ดของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานไปกินกันเลยค่ะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ มาจ้า มากินข้าวด้วยกัน ซุปเห็ด ก้อยเห็ด ลาบเห็ด แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ นี่หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ ไป เราไปกินกันเลย